เหมือนเหมือนรถปุ๊จังเลยที่อยู่ถนนน่ะ
สวัสดีค่ะ
เหมือนรถปุ๊เหมือนรถปุ๊จังเลยนั่นไง
เหรอ เหรอ
นั
มาแล่
นรถ้ปุ๊จริงด้วย
ว
นู่นไงรถปุ๊นั่น ถูกต้องเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้วันนี้รู้สึกว่า
มาแล้วมาแล้ว นางเอกพระเอกมาแล้ว
ยินข่าวเนาะ รู้ไหมสูตรนี้
ครับ
ปีแล้วนะ เขาไม่ขายให้ใครนะ
พระเอกนางเอกมาแล้ว ยินดีต้อนรับ
บังเอิญ
มาตอนสายๆแดดร้อนแรงนะคะ
วันนั้นตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยว แล้วเมื่อกี้เรา
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราดูคลิปทุกทีอยู่นะเมื่อกี้น่ะ
มาแล้วมาตุ้มมาโฮมกันแล้วได้
พี่โก เออเห็นบอกว่า
อ่ามาสายดีกว่าไม่มา
เก็บผักอะไรเอ่ยมาฝาก
นี่ค่ะของฝากเต็มทางรถค่ะมาเก็บเอาของลงกัน
โอ้โหของฝากลุงช่างนะ
โอ้ ของเต็มรถเลย
ของชอบน้องน้ำของฝากจากใคร
ของฝากจากที่บ้านค่ะ
โอ้
โอ้ย ดูคลิปแล้วทำไมจะไม่ดู
โอ้โหโอ้โห
เห็นของฝากจากตายายมาให้หลานชาย
ตายายมาให้หลานชาย
มา
เออ
โอ้โห
โอ้
อันนี้เขาบอกว่า ตาบอกว่าเป็นมะม่วงที่ป้าปลูกเอง
ป้า ป้าปลูกเอง
โอ้ สุดยอดเลย
จริงป่ะครับลุง
มันหรือว่าสะเทือนกันแน่นี่
ต้นมะม่วงเนี่ยตาบอกว่าป้าเป็นคนปลูกเอง
โอ
มะม่วงเนี่ย้
บอกเลยว่าพี่โอโชว์โชว์นิดหนึ่งโชว์นิดหนึ่ง
ลูกใหญ่มาก
นึกว่า
นี่นี่
ใหญ่มากใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่ามะละกอ
ใหญ่มากเลยลูกหนึ่ง
โอ้โห
ป้าปลูกแต่คนดูแลคือลุง
พี่โก
นา
พี่เห็นในคลิปว่าเธอบอ
น
ว่า
กว่าหนึ่งลูกหนึ่งกิโลดกมากตอนแรกไม่
ทำเองไง ตอนนั้นก็ทิ้งไง
ใช่
อันนี้ก็เป็นผักชะอม
ตอนแรกไม่เชื่อเลยนะ
ที่ตายายไปเก็บมาให้ป้ากับหลาน
อืม เดี๋ยว เอฟ ซี มันต้องพิสูจน์นะเพราะเห็นที่โกบอ
โอ้
เขาทิ้งแบบว่า
กว่าหนึ่งลูกหนึ่งกิโล
คิดว่ามะละกอไหน
เถาวัลย์
อ๋อหนึ่งลูกหนึ่งกิโลจริงด้วยอาปดา
เครือบทหมาเนี่ยขึ้นเต็ม
ดกมากลงต้นนั้นน่ะ
ลองเทียบหน้าดูสิ
ลุงไป ตับลงหมดแล้ว
อืมเอาสองเลยนี่นี่
อ๋อ
ตามข้อ
สองเลยนี่ตัว
เถียงกันนั่นแหละ
เป็นมะม่วงที่
ตัวใหญ่ เออ
ไว้
ป้า
สอง
ต้นข้าวเม่าเห็นเปล่า
ป้าปลูกลุงดูแล
ต้นข้าวเม่าใหญ่เห็นไหมก้าวออก
แต่
อยู่วัดอยู่บ้านกกอกเอาเอามาจากกกอกบ่นี่นะ
อื ม
เออกระจากกูกอกอะไร
จะไปหาเติร์กกับบิวแต่เขาไปเก็บไปเก็บยางก็เลยไม่ได้เข้าไปหา
จากกกอกดูคลิปโกสิโอ้มะม่วง
เออ อู้
มาจากกกอกนะคะเอฟ
อะไรคะคุณตุ๊กกี้ ตาบอกว่ามะม่วงอะไร
ซี
กก
ทำไม
หนูจำ
อก
มันใหญ่ขนาดนี้กกอก
ถามลุงช่างดีกว่าลุงช่างนี่มะม่วงอะไรคะ
อุ้ย
ลุงจ้างมะม่วงอะไร
มัน
มันคล้ายๆงามเมืองยา
โอ้งามเมืองย่า
โอ
คิดว่าฟ้าลั่นซะอีก
้
อื
แมน
ฟาลั่นหน่วยมันใหญ่แบบนี้
ม
อันนี้นูละลูกละกิโลอันนี้ก็
อันนี้
อันนี้ก็ฟ้าสะเทือนก็แล้วกัน
ค่ะโอ้ปลาสะเทือนบอก
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ก็มันหล่นทีไง
แต่ ห้องลุงพันธุ์
เอาหมากมันไว้เลย
ยายฝากมาให้หลานนะ
โหน่าจะทำ
หมากให้มันสุก
ตากับยายฝากมาให้หลานตอนนี้มาถึง
เนาะ
ถามแกแล้วแกบอกว่า
แล้ว
อุ้ย
อยู่ในพวงที่โกนแล้วว่า
เห็นแล้วหิวเลยนะย่า
ไปเปิดอันนั้นออก
ก็เลยบอกว่าไม่มีไม่เห็น
อันนี้มันเปรี้ยว
หน่อย
เห็นแต่แก
เหรอคะ
เดี๋ยว
รถกลับ
มันเปรี้ยวเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอ
บ้าน
เปรี้ยว
เปิดอ่า ชะอมเพราะว่ากลัวมันอบ
เปรี้ยว
อ๋อเอาเลยค่ะชะอมงา
เข้าไป
ใหญ่จริง
มมาก งามมากเลยมันโดนฝนมันก็เลยแตกเต็มเลย
มันแสดงว่ามามาจากกกอกบอก
เนี่ยครับ
ก๋วยเตี๋ยวเอ่อ
น้องน้อง
แสดงว่า
ก๋วยเตี๋ยว
ตุ๊กกี้
แม่ดาไม่ดูคลิปเขาเลย
เขากำลังทำแล้ว
น้องตุ๊กกี้มาจากกกอก
นะเนี่ย
ไม่
บอก
อ่ะ
แต่กรอบๆค่ะอ่าป้าดา
ไม่ได้ดูเลยค่ะ
อันนี้ไม่ดูคลิปเขาเลยค่ะดู
เดี๋ยว
ไม่
ป้าดา
คลิปเขาอื่น
ได้ดูเลย
ป้าดา
เขามั่ง
ค่ะดูอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่ว่ามันไม่ค่อยว่าง
ป้าดา ป้าดาเดี๋ยวเล่าให้ฟังจิโกกับคุณตุ๊กกี้เขาไปบ้านตายายตายายพาไปเก็บชะอมแล้วตายายก็พาไปเก็บมะม่วงแล้วตายายก็บอกว่านี่เป็นต้นที่ป้าแตนปลูกแล้วคุณตุ๊กกี้กับคุณจิโกก็นำมาฝากลุงช่างค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมไม่พาไปเก็บดอกกระเจียวบ้าง
เอาไปสงกรานต์แล้วก็
ซึ้งมากที่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะ
อันนี้ ผมผมจะ
จบคลิปนี้
ผมจะไปหาวิวกับเต๋ออยู่
แล้วทำไมไม่ไปล่ะ
โทรหาแล้วเขาบอกว่าเขาไปเก็บเก็บยางวันนี้
สิบยางไปแล้ว
อ๋อ
ทีแรกจะไปอยู่ตั้งใจจะไปเที่ยวหาเขานั่นแหละ
ค่ะ อืม
แต่เขาโทรหาเขาเขาบอกว่าวันนี้เขาไปเก็บยาง
อ๋อ
ไม่ได้บอกล่วงหน้าไงเขาบอกถ้าบอกล่วงหน้าก็น่าจะ
จ้า น่าจะได้ไป
พากันไปเข้าป่าอยู่
เนาะ
แล้วก็มี
ไปดำน้ำยิงปลา
แล้วก็
อ๋อ
เขาไปเก็บขี้
มีของของจากป้าสวนผักไปฝากคุณตาด้วย
เก็บขี้ครับ
ใช่
แล้วจิโกก็บอกว่ากินได้ทั้งปีเลยโอ้โห
เขาเก็บขี้มาขาย
ใช่ค่ะสุดยอดอันนี้แฟนมันแท้แฟนมันแท้
แฟนคลับแฟนคลับ
ก็ถึงรู้
แฟนมันแท้เลย
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ลงนะคะ
แล้วคุณตุ๊กกี้บอกว่าให้ค่าขนมตาคุณ
ปลูกอ่า
ลุงเปิดบน
จิโกบอกว่าเดี๋ยว
อะไรนะ
รถไง
อย่าพึ่ง
ปลูกคือ
อยาก
ให้
ว่า
ชิมอ่ะ
ของก่อน
แฟนมันแท้เลยค่ะ
ต้องจบต้องจบ
แต่มะม่วงดก
ลูกใหญ่นะ
ใหญ่
มะม่วงดกมากเลยเนาะสะออน
ต้นหน้าต้นที่ตรงหน้าเบียร์ใช่ไหม
นึกว่า นึกว่าเอ๊ะเอ่อ
ข้างต้นมะนาวอะค่ะ
เอ่อจิโกเอา
ข้างต้นมะนาว
มะนาวก็ดกดกแต่ไม่เป็นน้ำ
ละกอมานี่ตำพอดีพอดีพอดีนะ
อ่ะแล้วคุณคุณคุณเอากล้องมาแล้วไอ้ไอ้คุณดาฝากถึงเอ่อลูกสาวคนโตหน่อย
ผมเป็นผมไปหลกหญ้า
เออ
เอ่อคำอวยพร
ผมไปหลกหญ้าแล้วด้วยนะลุงน่ะ
รู้ไหมลุงช่างอยู่ในรถตู้ลุงช่าง
สวนป่ายางน่ะ
ใช่ค่ะน้ำตาจะไหล
เพราะลุงช่างดูคลิปที่โกอยู่
ไปหาย่าให้
ถอนหญ้า
แล้วยาที่ก็บอกว่าอย่า
ถอน
น้ำตา
ลืม
ประมาณสามสิบ
จะไหลพี่แอน
เออลุงโอ้โห
วินี่แหละ
ยกมือสาธุทำไมไม่ถอนให้ได้แปดล่ะ
สาธุนี่
น้ำตาจะไหล
เออพวกเราก็ซึ้งใจเนาะ
นานไป
จริง
เป็นประเพณี
ถึงกับน้ำตาไหล
แต่แต่ป้า
ไทย
ใช่ไหม
พูดถูกป้าทำถูกแล้วยังไงป้าก็เป็นเป็นพ่อกับแม่เรา
ตุ๊กกี้ น้ำตา
ประเพณีไทย
นะใช่ถูกต้องค่ะก็มีคอมเมนต์ไปดูคอมเมนต์ดีมากเลย
เออ
มีแต่คนชมค่ะ
ชมว่าป้าทำถูกแล้วที่
โกเปิดดิ
ทำอะไรครับทำ
ทำกับเอ่อ
เรียบร้อยแล้วครับ
อะไรครับ
บุปการีก็หมายถึงว่าทำความดีเอ่อทำถูกต้องแล้ว
ทำอะไรอยู่
วัน
ที่
จ้า
ปีใหม่ไทย ปีใหม่
เอ่อ
ลูก
ไทย
มีของ
ทำถูก
ก็เลย
ฝากคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเรามาดู
แล้วที่มีของอร่อยให้กิน
ตอนนี้นะคะลุงช่าง
เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ก่อนโอ้โห
ที่ที่ที่ได้ไปวันนี้ก็เพราะคนนี้นะ
จ้า
เพราะว่าผมโทรคุยกับเขาแล้วลุง
เออ
อ๋อจ้า
บอกว่า พอดีแหละลุงอยากจะซื้อกระเช้าหรืออะไร
อืม
ไปให้ตากับยาย
ค่ะ
เพราะว่า
เบื้องหลังทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
ใช่
ก็คือลุงช่าง
อ่ะคนคนนี้บอกให้ไปก่อนป้าเลยนะ
อ่า
ป้ายังไม่ไม่นี่เลย แต่ว่าลุงบอกก่อนเลย
อ่ายังไงลุงก็เป็นลูกเขยเนาะเป็นลูก
ครับยังยังยังไงเขาก็เป็นเป็นพ่อเป็นแม่
ลูกเขยที่ดี ใช่ค่ะ
ยกต้องยกยกขึ้น
ถูกต้อง
นั่นแหละ
อ่าอย่างเช่นวันนั้นเอ่อป้าสวนผักก็ไปไหว้
จะ
ทาง
ครับ
บอกว่า
ปู่ผ่องย่าพาเหมือนกัน
อ่านคอมเมนต์วันนี้มีแต่คอมเมนต์ชื่นชมทั้งหมดเลยไม่มี
เอาเข้าได้แล้วลูก
จริงไปดูคอมเมนต์โอ้ปีจะดีมากเลย
ออกมาแล้ว
เออบอกว่าป้าทำถูกแล้วป้าทำถูกแล้วนะคะ
เยอะมองลุงลุง
อ้าวถ่ายคลิปตั้งนาน
อันนี้ก็มีเหรอ
มีผักหว
ไม่ใช่เหรอ
ลืมกด
าน
เหรอ
โอ้ยอยู่ด้วยกัน
ลุงช่างคะ
พี่สาธุ
บิ้วใหม่ได้ไหมคะ
ขอบคุณ ขอบคุณที่ใช้บริการ
โอ้ยค่อยค่อยบางไปหมดแล้ว
พี่โกมาพูดใหม่ พี่โกคะ
ของค่อยอยู่ข้างหลังเลย
ลืมกด แล้วเข้ามาใหม่
ของค่อยอยู่ข้างหลังอ้า
เอาละเอาละ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูช่องผมแล้วกัน
ว
พูดตั้งนานไม่ได้กด
โอ้โห
อดเลยครับรอบสองไม่เหมือนเดิม
ไม่นานไม่ได้กดเลย
คนที่อยู่
ไม่เหมือนเดิม
ใช่ไหม
เบื้องหลัง คนที่เบื้องหลังที่ทำให้จิโกไปบ้านคุณตา
ไม่ได้กดใช่ไหม ลืมกดถ่ายอ๋อเห
ครับผมใช่ครับ
ก็คือ
รอ
ลุงช่างครับผม
ก็คือลุงช่าง
ก็โทรคุยกับลุงก่อนละ
ค่ะ
ซึ้งมากดูคลิปแล้ว ดูคลิปก็ซึ้ง
อืม
ซึ้งไม่ซึ้งก็ลุง
เห็นเห็น
เห็นภาพคุณตาคุณยาย
ตาแดงอ่ะป้าที่บ้านแอบ
เห็นกับน้ำตาไหล
ยิ้มนะคะ
ดูอยู่บนรถเย้
เอ๊
ไม่ผม
น้ำตาไหลนั่นแหละ
ผมไปไปเห็นจังหวะที่เขาหยอกกันนะเล่นน้ำอะโอ้เห็นแล้วมันมี
เออเออ
อ่า
ความสุขนะ
จ้า
มีความสุขเนาะ
เหรอ
เอาน้ำมา
สอง
เออ
ตากับยาย
ลด
ไม่จิโกก็เหมือนเด็กน้อยด้วย
ลุงเขาเป็นคนใจอ่อนเนาะ
เอ๊ะ
ไม่เราเห็นแล้วก็ดีใจเนาะ
เออเราก็
ดีใจมากคลิปนี้
ดีใจแล้วถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปจิโกก็ไปดูเนาะ
ครับ นี่วันนี้ทำเองลงมือเอง
อ่า
ลงมือเอง
เห็นไหมโอ้ยอร่อยเลยแหละ
มือ
หนูไปที่ไหนขอนแก่นที่ไหนก็มีแต่เพลงลุงที่เพลงลุงชอบคืออะไรนะสาวไม่
แต่ป้าใส่กินไม่ได้วันนี้ กินไม่ได้วันพระกินเจ
อ๋อ
อ่าพรุ่งนี้
คืออันนี้คือทำเลี้ยงยูทูบนะคะ
โอ้ยค่า ใจ
เอฟ ซี ที่ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงนะคะค่ะ
อ่ะแล้วแม่ดีขึ้นแล้วเหรอ
อืม
แม่ดีขึ้นเหรอครับ
คือ คือทำ
ดีแล้ว
วันนั้นได้นอนไหมหรือว่ากลับ
เลี้ยงกันเอง ค่ะ
โอ้
ฝีมือลุง
วันนั้นก็ไม่ได้นอนกลับ
วันนี้ปุ๊ก็มาด้วยโทรหาปุ๊มา
แต่ดึก
กลับแต่กลับประมาณตีสองตีสามป่ะผมได้ยินเสียงรถอยู่
กินก๋วยเตี๋ยวเลย เออนะ ปุ๊มาแล้วกำลังเข้าบ้านอยู่ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เออปุ๊มาแล้ว วันนี้ก็
นี่ก็
เราก็จะ
เบิ้ลจะ
พรุ่ง
คึกคักกัน
ลุง
นี้ก็มี
อีกครั้งหนึ่งค่ะหลัง
ลุง
ผู้ใหญ่ใจดีเหมาอีก
จากที่กลับมาจากสงกรานต์เนาะ
แซวแซว
นะก็ขอบคุณเอฟ
มานะแม่
ซี ทุกท่านมากค่ะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ
เอาเลยเราต้องเราต้อง
มีปลามาสองตัว
<laughs> เรากินลูก
กินเบิ้
นะย่า
เดียว
ลเลย
นี้นะคะ
จ้าจ้า
<laughs> แต่วันนี้แม่ไม่ได้กินวันพระก็พรุ่งนี้ค่อยกิน
ห่อถุงไว้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้
โอ้ยไม่ห่อหรอกพรุ่งนี้เขาก็เหมาให้
ใจมาก
อยู่
อืม
ก็มีของฝาก ของทางป้าสมผักมาฝากถึงตากับยายแล้วตากับยายก็ฝากของให้หลานด้วยนะคะ
อุ้ยลม
โอ้ยถั่วคั่วแล้วทำไมแต่ลง
ขอบคุณสำหรับคลิปที่โกด้วยนะอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ทำ
อุ้ยตรงตรงนี้มันดูสูงกว้างเลยนะครับนะลุง
ค่ะบ๊ายบาย
อารมณ์มันก็คืนสิมัน
มันดูสูงแบบโล่งเลยอ่ะ
เนาะมันแบบว่า
อันนี้มันจะดูต่ำไปเลยอ่ะ
อันนี้น่ะสะอาดหมดจดเลยนะ
ครับ
อันนั้นก็พอดีแหละให้หม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้นเครื่องปรุงอยู่ตรงนั้น อันนี้เหมือนกับว่า
กระเทียมเจียวตัวนั้นใช่ไหม แล้วกระเทียมเจียวยังไม่ได้ใส่นะ
ใครเป็นคนออกแบบตัวนี้ลุงใช่ไหม อืม
เข้ากันเป๊ะ
เย็น
ครับ
เย็นแล้วก็ถ้าถ้ามานั่งก็หลับนะ
ครับ
วันนั้นแม่ก็หลับเลย
ลมเลยคราวนี้
เออ โอ้โห คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ
มีปาดบ่
เฮ้ยฟาดหน่อยป้ามใส่ฟาดเออเมื่อกี้แวะบ้านป้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด อย่า